ความคิดแล้วก็คุณวรินทร์เทียมจรัสเนี่ยให้แง่คิดทางกฎหมายให้น่าสนใจต้องต้องให้น้ำหนักกับเรื่องกฎหมายด้วยเหมือนกันแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะกลับมาคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของนักวิชาการที่ทำการศึกษาวิจัยเรื่องสื่อสาธารณะกันบ้างนะครับเพราะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ขึ้น ยู เอช เอฟ กลับมาแล้วเนี่ยอยากจะทำให้เป็นสื่อสาธารณะเราจะมาติดตามว่าแนวทางที่สำนักปลัดทำสำนักปลัดทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเดินไปถูกทางหรือยังนะครับเดี๋ยวจะไปคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์นะครับจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์ทิตินันท์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์มองการดำเนินการโครงการ ที itv ของรัฐบาลตอนนี้เนี่ยประเมินยังไงฮะสามารถเดินไปสู่ทีวีสาธารณะได้ถูกทางหรือยังฮะ
ผมว่ายังอีกไกลครับ เพราะว่า ตอนนี้เขายังสุกๆดิบๆ คือยังไม่ยังไม่ชัดเจนเลยว่าจะเอาทางไหนกันแน่
ครับ
ผมขอ เอ่อ อธิบายความให้มันกระจ่างหน่อยนะครับ ว่าเราเราหมายถึงอะไรทีวีสาธารณะกับกับทีวีเสรีเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผ่านมา ผมเห็นในจอของ itv ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคนพูดว่าเป็นทีวีสาธารณะทำเพื่อสาธารณะอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ย
ทีวีเสรี
itv ไม่เคยเป็นทีวีสาธารณะนะครับ ไม่เคยเป็น
อืม
ในยุคที่ที่รุ่งเรืองอยู่อยู่ช่วงหนึ่งไม่นานเนี่ย
ครับ
สักสิบปีที่แล้วอาจจะเรียกได้ว่าเป็นทีวีเสรี นะฮะอยู่อยู่ในช่วงหนึ่งแต่ทีวีเสรีนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ทุนนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเอกชนเป็นคนทำนะครับแสวงหากำไร
ครับ
แต่ว่าไม่เคยเป็นทีวีสาธารณะ เพราะว่าทีวีสาธารณะเนี่ยจะมีลักษณะของการไม่แสวงหากำไร
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือสื่อสาธารณะใน นิยามเนี่ยคือเราพูดถึงหลายหลายหลายสื่อนะครับคือเราจะมันจะมีทั้ง
ครับ
อย่าง บี บี ซี เนี่ยเขาจะครบวงจร นะครับมีทั้งอินเทอร์เน็ตมี
วิทยุโทรทัศน์
วิทยุโทรทัศน์นะครับแต่ว่าในกรณีของ ที itv เนี่ยเราพูดกันถึงทีวีอย่างเดียว
ครับ
ครับตอนนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลเขาต้องมีความคือคือพลาดไปแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าพลาดอีกนะครับ
ครับ
คือไหนๆก็พลาดไปแล้วหมายความว่า มีเกิดความกดดันขึ้นเนี่ยก็เลยให้ออกอากาศต่อแล้วก็ให้พนักงานทำงานต่อไปเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหามากๆเลยนะครับถ้า
อืมแล้วอาจารย์มองว่าพลาด
คือผมคิดว่า เอากันง่ายๆนะครับว่า
ครับ
ช่องนี้เนี่ยมีปัญหาว่าเขาละเมิด สัมปทานใช่ไหมครับละเมิดสัญญาแล้วก็ไม่สามารถเสียค่าปรับตามนั้นได้เนี่ย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าถ้าจะแก้ตรงนั้นเนี่ยก็คือว่า ต้องเอาสัมปทานคืนมาแล้วก็ว่ากันใหม่ใช่ไหมครับ
ครับแต่ตอนนี้เขาเอาสัมปทานคืนมาแล้ว
แต่ว่าเอาก็ก็ก็ไม่ว่ากันใหม่
ก็ไม่ว่ากันใหม่ครับ
นะฮะไม่ว่ากันใหม่ตอนนี้มันจะมันจะทำให้คาราคาซังแล้วถ้าคิดจะคิดจะทำทีวีสาธารณะเนี่ย
อืม ครับ
ผมผมเสนอว่าคือคงก็คนไม่คงไม่ชอบนะครับหลายคนแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องปิดชั่วคราวฮะ
ครับ
นะครับถ้าจะมีทีวีสาธารณะช่องใหม่เนี่ยมันจะต้องตัดไอ้เชื้อเดิมของ
อืม
itv ลงไปออกไป
ครับ
นะครับ
หมายถึงถ้าถ้าจะทำทีวีสาธารณะช่องใหม่เนี่ยรูปแบบรายการตัวบุคคลต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอฮะ
ถูกถูกต้องผมผมคิดว่าอย่างนี้นะครับคือ อาจจะปิดสักหกเดือนนะครับมันจะเป็นจอขาวดำเนี่ย
ครับ
คนก็อาจจะโวยวายขึ้นมานะครับคือรัฐบาลก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าจะหันซ้ายหรือหันขวาเนี่ยจะมีคนไม่ชอบ
ครับ
ครับ พยายามกำหนดทิศทางให้ชัดเจนแล้วก็หันไปเลยดีกว่า
ครับ
ครับถ้าต้องการที่จะทำให้ช่องนี้เป็นทีวีสาธารณะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปิดสักหกเดือนนะครับในช่วงหกเดือนนั้นเนี่ย พนักงานเดิมนะครับมีสิทธิ์ที่จะสมัครใหม่นะแต่ว่าต้องต้องตัดการเป็นคน itv ออกไปจากจากรุ่นนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีสิทธิ์สมัครใหม่แต่สมัครใหม่นั่นหมายความว่าต้องไปเข้าอบรมใหม่นะครับฝึกอบรมใหม่
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีการฝึกอบรมอย่างน้อยสักสามเดือนเนี่ย
ครับ
ในช่วงสามเดือนแรกก็จะมีการเตรียมการอาจจะมีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ชมว่าอยากจะได้รายการแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีเรื่องงบประมาณอีกเรื่องกฎหมายอีกนะครับที่ต้องมารองรับเนี่ยมันต้องค่อนข้างซับซ้อนเพราะฉะนั้นหกเดือนนี้นับว่าเป็นเวลาน้อยมากแต่ว่าภารกิจของเขาเนี่ยมีเวลาจำกัด
ครับ อืม ครับ ครับ
รัฐบาลก็อาจจะ มีผลงานเป็นโบแดงเลยก็ได้นะครับอยากให้ของขวัญประชาชนเอาไว้อย่างยาวนานเนี่ย
อืม
ทำทีวีสาธารณะช่องนี้ขึ้นมาแต่ในรูปแบบที่เป็นอยู่เนี่ยไม่มีทางไม่มีทางเกิดขึ้นได้
ครับ ครับถ้าจะทำทีวีสาธารณะช่องใหม่มันอาจารย์หมายถึงว่ามันต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรขึ้นมาใหม่วิธีการทำงานเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการปลูกฝังกันใหม่อย่างนั้นเหรอฮะ
ครับคืออย่างที่ผมเคยทำวิจัยเรื่องสื่อสาธารณะเอาไว้นะครับคือ
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์อย่างที่ที่เคยเป็นนักข่าวอยู่ที่ บี บี ซี ที่ลอนดอนเนี่ยภาคภาษาไทยเนี่ย
ครับ
คือทีวีสาธารณะเนี่ยนะครับ มันเป็นวิธีคิดวิธีมองโลกวิธีคำนึงถึงผลประโยชน์ วิธีการทำงานวัฒนธรรมการทำงานวัฒนธรรมองค์กรอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งเลยที่เราไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
นะครับเราไม่เคยมีมาก่อนมันต้องปลูกฝังกันใหม่นะครับ
อืม
มันต้องสามารถเข้าถึงประชาชนได้ทุกคนทุกระดับ
ครับ มันต่างจากทีวีที่ดำเนินการโดยบริษัทธุรกิจเอกชน
อย่าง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 มากมายครับคือ
อืม
ต้องสามารถเข้าถึงประชาชนได้ในทุกระดับแล้วต้องมีความหลากหลายนะครับคือ
ครับ
คือทีวีสาธารณะเนี่ยต้องไม่ยึดเรตติ้งนะครับคือไม่ต้องการเราไม่ต้องการให้คนนิยมเพื่อเราจะเอาตรงนี้ไปทำโฆษณา
ครับ
นะครับเราไม่ต้องการได้รายได้จากโฆษณาเพื่อเป็นตัวกำหนดนะครับ
อืม
แล้วต้องเป็นทำแล้วต้องน่าสนใจด้วยนะไม่ใช่ทำแล้วแบบว่าไม่มีคนดูนะครับ
ครับ
คอนเซ็ปต์ดีแต่ไม่มีคนดูอะไรอย่างนี้ก็ไม่เอาเราต้องมีความเป็นตัวตัวของตัวเองครับต้องมีอิสระนะครับตอนนี้ผมคิดว่าในด้านในเรื่องงบประมาณเนี่ยมันจะเป็นตัวปัญหาแล้วก็เรื่องกฎหมายนะครับแล้วก็เรื่องพนักงานบุคลากรบุคลากรพนักงานเนี่ยผมคิดว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้า ถ้ารัฐบาลใจแข็งหน่อยเนี่ยก็น่าจะทำได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องเรื่องกฎหมายกับกับงบประมาณเนี่ยอันนี้ต้องดูให้ดี
อืม ครับ
งบประมาณนี่ผมคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าจะให้ดีทีวีสาธารณะไม่ควรจะอิงกับงบประมาณแผ่นดิน
ครับ
ครับอย่างที่ผมเคยเสนอไว้ในในงานวิจัยเนี่ยเราน่าจะมีการใช้ภาษีในทำนองสัมปทานมิตรก็คือคือเก็บ ภาษีที่ได้มาจากช่องอื่นๆที่ทำการพาณิชย์เนี่ยนะครับเอาส่วนหนึ่งของตรงนั้นเนี่ยมาทำทีวีสาธารณะ
อืม ครับ อ๋อสามห้าเจ็ดเก้าที่ไปโฆษณาขายโฆษณาละครเกมโชว์อะไรพวกนี้นะฮะ
ช่องสามช่องเดียวนะครับ
อืม
ภาษีที่เสียไม่ต้องไม่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของภาษีที่ช่องสามเสียเนี่ยทำทีวีสาธารณะเหลือหลายเลยครับ
ครับ อืมครับครับอาจารย์แหม่เสียดายจริงอาจารย์เวลาหมดเดี๋ยววันหลังต้องเชิญอาจารย์มาคุยรายละเอียดที่สถานีกันนะครับ
ครับ
จะได้มีการเรียนรู้เรื่องนี้กันจริงๆจังๆสักทีวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็คือจากคณะรัฐศาสตร์จุฬานะฮะน่าสนใจฮะสุดท้ายเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วถามคุณวีระหน่อยคนที่คุณวีระไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้เนี่ย ใครที่ต้องถูกดำเนินการเอาผิด จะไปเอาผิดกับใครที่ไปแจ้งความวันนี้
ก็ตั้งแต่คุณสุรยุทธ์นะครับนายกสุรยุทธ์คุณหญิงทิพาวดีปลัดสำนักนายกนะครับคุณ จุลยุทธ์หิรัญยวสิทธิ์เนี่ยนะครับปลัดสำนักนายกแล้วก็คุณปราโมทรัฐวินิตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ครับ
แล้วนอกจากนี้มันยัง ต้องมีคนที่ไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของคตสที่ถ้าเขารับไต่สวนนี่นะครับเขาต้องสอบไปแล้วพบว่าใครได้ร่วมกระทำความผิดพวกนี้ก็โดนหมดแล้วครับ
ครับ
นะครับ
อืมถ้าเกิดรัฐบาลเขาบอกว่ามันช่วงเปลี่ยนผ่านคุณวีระทำไมต้องเข้มงวดขนาดนี้ เดี๋ยวเขาก็ทำให้มันดีขึ้น
อย่าลืม คือเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับ
ครับ
อย่าลืมนะครับคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเป็นรัฐมนตรี คุณเป็นปลัดสำนักนายกคุณเป็นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับไปปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยมันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
นะครับการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหมายความว่าการใดที่คุณทำไปเนี่ยโดยที่มันไม่มีกฎหมายรองรับ
อืม
นะครับแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐเนี่ย
ครับ ครับ
นี่คุณมีความผิดไง
อืม
นะครับคุณจะทำอะไรอย่างที่คุณจะมาอ้างว่าก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย ยกเว้นไม่บังคับใช้กฎหมายได้ไหม
อืม
ผมถามว่าแล้วคุณไปออกกฤษฎีกาหรือยัง
ครับ
นะที่จะยกเว้นน่ะ
ครับยังไงเรื่องนี้ก็ยืนยันว่าจะเอาผิดให้ถึงที่สุด
คือคือผมไม่ใช่คนเอาผิดถึงที่สุดแต่ผมเนี่ยในฐานะประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เสียภาษีอากรแล้วก็ผมในฐานะประชาชนเนี่ยนะครับที่จะต้องมีส่วนร่วมในการรักษาประโยชน์ของผม
ครับ
แล้วก็ประโยชน์ของแผ่นดิน ผมเห็นว่ารัฐบาลทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับผมก็นำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่คตส.เพราะผมเนี่ยไม่ใช่คนที่จะไปสอบสวนแล้วก็ตัดสินแล้วก็ลงโทษ
ไม่มีอำนาจหน้าที่
นะครับแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะผิดแต่รัฐบาลก็เชื่อว่าเขาน่าจะถูกแต่ถามว่ารัฐบาลแล้วก็ผมเนี่ยตัดสินได้เองไหมไม่
ครับ
มันต้องมีคนกลาง
อืม
นะครับหรือที่เราเรียกว่าผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ
ครับ จะเป็นสตงจะเป็นคตสก็ว่ากันไป
หรือมันจะไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ดีแต่ตรงนี้ทางนี้ทางนั้นต้องเป็นหน้าที่ของคตสที่เขาจะเป็นคนส่งไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วมันก็จะไปสิ้นสุดที่นั่นนะครับ
อืม ครับ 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 สุดท้ายครับคุณวรินทร์ครับเรื่องอย่างที่เมื่อสักครู่อาจารย์ทิตินันก็บอกว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นทีวีสาธารณะจริงๆเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องปิดสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะทำใหม่ทั้งหมดมันจะไปขัดกับคำสั่งศาลปกครองไหมฮะ
เออคืออย่างนี้ครับคำสั่งศาลปกครองเนี่ยไม่ต้องการให้หน้าจอมืด
ครับ
นะฮะไอ้คำว่าหน้าจอมืดเนี่ยคือ กรมสัมพันธ์มีสิทธิ์ที่จะเอาข้อมูลข่าวสารอะไรที่ประชาชนต้องการรู้เนี่ย